ฮุนเซนสิ้นสภาพเรียบร้อย วอนไทยหยุดยิงแล้วมาเจรจาด่วน หลังโดนทุบหม้อข้าวแตกละเอียด ไทยไม่คุย สั่งเปิดยุทธการคู่ขนานบดขยี้ทุบหม้อข้าวฮุนให้ยับ อนุทินลั่น หยุดไม่ได้แล้ว ฮุนเซนสิ้นลายวอนขอเจรจา โดยงานนี้เองนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการยุบสภา แต่ก็ไม่กระทบกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแน่นอน แต่จะกลายเป็นทัพไทยที่ได้อำนาจเต็มที่ลุยตีเขมรให้สิ้นสภาพ เพราะหลังการสู้ยกที่ 2 ได้เกิด ความเดือดดาลก็ไม่มีทีท่าจะหยุด เพราะนาทีนี้คงเรียกสงครามได้ไม่เต็มปาก เพราะสภาพที่เห็นคือการยำใหญ่อยู่ฝ่ายเดียว ล่าสุดแนวรบฝั่งเขมรกำลังตกอยู่ในสภาพนรกแตก หลังเจอทหารไทยโชว์เหนือด้วยแสนยานุภาพที่เหนือกว่าทุกมิติ การปะทะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การแลกหมัด แต่คือการเชือดผู้รุกรานให้สิ้นสภาพ และการรายงานจากพื้นที่ระบุชัดเจนว่าฝั่งเขมรกำลังเข้าตาจนอย่างหนัก ศพทหารผู้รุกรานเกลื่อนสนามรบ สู้ไม่ได้ทั้งกำลังพลและเทคโนโลยี กองทัพไทยงัดของหนักออกมาโชว์ครบเซต ทั้งปืนใหญ่ความแม่นยำสูง กองทัพโดรนไฮเทค หน่วยรบพิเศษที่แทรกซึมเข้าทำลายเป้าหมาย และพระเอกของงานคือเครื่องบินรบที่ครองน่านฟ้าเบ็ดเสร็จ ที่ไล่ล่าเด็ดหัวข้าศึก และคลังอาวุธแบบไม่ให้พักหายใจ โดยเป้าหมายหลักที่ถูกถล่มจนราบคาบคือหม้อข้าวฮุนเซน หรือบรรดาตึกคาสิโนริมชายแดน ที่ตอนนี้ถูกแปรสภาพเป็นเศษซากคอนกรีต ตัดท่อน้ำเลี้ยงกลุ่มทุนสีเทาจนพินาศย่อยยับ จนทำให้ล่าสุดครับ ก็มีการรายงานแล้วว่าฮุนเซนเริ่มมีการสั่งให้ทหารตัวหยุดยิงไปเมื่อ 22 นาฬิกาช่วงค่ำที่ผ่านมา แต่ทว่าทหารไทยไม่หยุดยิงถล่มต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เองทางเขมรก็มีการพยายามดึงนานาชาติร่วมวง เพื่อหวังให้การรบได้ยุติ หลังที่ปรึกษานายกคุณมาเนตเผย กัมพูชาพร้อมขึ้นโต๊ะถกหยุดยิงภายใน 1 ชั่วโมง แต่ไทยต้องแสดงความจริงใจก่อน ขณะไทยย้ำฝั่งกัมพูชาต้องแสดงท่าทีลดความตึงเครียดก่อน นอกจากนี้นะครับ ล่าสุดวันนี้เองเขมรก็ได้ยื่นหนังสือถึงเลขาสหประชาชาติ เพื่อขอให้ออกมติหยุดยิงทันที คาดอ่วมหนักหลังทหารไทยบดขยี้คาสิโน และตัดเส้นทางขนส่งกำลังบำรุงย่อยยับ โดยด้านกัมพูชายื่นหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดต่อประเทศไทย โดยระบุว่ากองทัพไทยใช้กำลังโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และกระทำการรุกรานต่ออธิปไตยและบูรณภาพของกัมพูชา รวมถึงโจมตีพลเรือน และสร้างความเสียหายต่อโบราณสถานเช่นปราสาทเขาพระวิหาร นายแก้วเชียเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำ UN ยื่นหนังสือต่อ UNSC โดยอ้างว่าไทยได้ดำเนินการโจมตีทางการทหารต่อกัมพูชา ซึ่งเป็นการโจมตีโดยปราศจากการยั่วยุ และไม่ชอบด้วยกฎหมาย ละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติอย่างร้ายแรง รวมถึงละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ขณะที่กล่าวหาว่าไทยมีการใช้อาวุธหนักอย่างปืนใหญ่ รถถัง โดรน เครื่องบินรบ และควันพิษ ซึ่งอย่างไรก็ตามด้านทูตไทยก็สวนทันที ทูตเชิดชายยื่นหนังสือเลขา UN แจ้งกรณีการรุกรานและการโจมตีทางอาวุธโดยปราศจากการยั่วยุของกัมพูชาต่อไทย เชิดชายไวยวิทย์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาตินครนิวยอร์กส่งหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติ ชี้แจงกรณีการโจมตีทางอาวุธโดยปราศจากการยั่วยุของกัมพูชาต่อไทย โดยลำดับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม ซึ่งส่งผลให้มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และมีประชาชนกว่า 400,000 คนต้องอพยพ อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับการที่เขมรแต่ยังไม่วายปากดี อ้างว่าไทยต้องแสดงความจริงใจก่อน ทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อน แถมยังพยายามลากลูกพี่ใหญ่อย่างสหรัฐและโดนัลด์ทรัมป์มาอ้างเรื่องข้อตกลงหยุดยิงเดิมโบยความผิดให้ไทยว่าเป็นผู้ละเมิด ทั้งที่ความจริงคือทหารเขมรนั่นแหละ ที่ลอบกัดวางกับระเบิดจนทหารไทยบาดเจ็บ เป็นเหตุให้ไทยต้องตบสั่งสอนในครั้งนี้ หยุดไม่ได้แล้ว อนุทินตอบกลับสุดโหด ดับฝันฮุนเซนคำขอร้องของเขมรกลายเป็นเพียงเสียงนกเสียงกา เมื่อเจอท่าทีขึงขังของรัฐบาลไทย โดยเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรมวมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลชนิดที่ว่าฟังแล้วขนลุก เมื่อถูกถามถึงการขอเจรจาจากฮุนมาเนต นายกไทยตอบสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าไม่มีครับ พร้อมย้ำจุดยืนว่าหยุดไม่ได้แล้วครับ ให้คำมั่นสัญญากับกองทัพแล้ว ให้ดำเนินการตามแผนอย่างเต็มที่ รัฐบาลหนุนทุกรูปแบบ ประโยคที่เด็ดขาดที่สุดคือเมื่อถูกถามว่าจะรบจนกว่าทัพเขมรจะสิ้นสภาพหรือไม่ อนุทินสวนกลับนิ่มๆว่ากองทัพของเขาไม่ใช่กองทัพของเรา กองทัพของเราไม่มีวันจะสิ้นสภาพ เป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ที่ประกาศให้โลกรู้ว่าไทยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับการคุกคามอีกต่อไป
ใช่แล้วครับ โดยด้าน 3 กองทัพก็กำลังใช้ยุทธวิธีโจมตีคู่ขนาน ทำลายเป้าหมายทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ กำลังพล และฐานบัญชาการครอบคลุม ท่อน้ำเลี้ยง ถนเทา สนับสนุนกองทัพกัมพูชาในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ เปรียบทุบหม้อข้าวฮุนเซน ประธานวุฒิสภาเองกัมพูชา 4 วันของการปะทะ ล่าสุดเครื่องบิน F-16 และกริปเพนเข้าโจมตีทำลายคาสิโนกัมพูชาไปแล้วหลายแห่ง เช่นที่ช่องอานามา ที่ช่องจอม บริเวณด่านโอเสเมตที่ตั้งบ่อนคาสิโนของเลียงพัด ถูกทางการไทยยึดและอายัดทรัพย์สิน และเครือข่ายรวมมูลค่ากว่า 400 ล้าน พัวพันสแกมเมอร์ โดยมีรายงานว่าพื้นที่ด้านหลังคาสิโนแห่งนี้ มีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่จำนวนหลายอาคาร เป็นทั้งห้องพักและสำนักงาน ดำเนินการแล้วเกือบ 100%เพื่อรองรับการย้ายฐานคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์จากปอยเปตและชเวโกโก้เมียนมา จุดผ่อนปลนช่องสายตะกู บ้านกรวดบุรีรัมย์บริเวณจุบโกกี บันตีอัมปึน อุดรมีชัย เป็นฐานบัญชาการปล่อยโดรนพลีชีพ คลังเก็บอาวุธหนัก จุดเติมเชื้อเพลิงรถยิงจรวด BM-21 พื้นที่กำลังบูรพากองทัพภาคหนึ่งได้ใช้รถถังโอปลอตจากยูเครน ยิงใส่คาสิโนกัมพูชา อยู่ตรงข้ามด่านบ้านตาพระยาสระแก้ว ใช้เป็นสถานที่ตั้งฐานบัญชาการยิงอาวุธวิถีโค้ง ป้อมปืนกล และสะสมอาวุธของฝ่ายกัมพูชา โจมตีใส่พลเรือนและทหารไทย ในส่วนของทหารเรือ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด กปจต ทหารนาวิกโยธิน ยิงปืนใหญ่และใช้โดรนติดอาวุธ ทำลายคาสิโนที่บ้านทมอดา ท่าเส้น ตราด สำหรับจรวดหลายลำกลอง BM-21 ปัจจุบันสัญญาณเรดาร์จับความเคลื่อนไหว 52 คัน โดยทหารกัมพูชาใช้วิธียิงโจมตีเสร็จ ถอยออกไปประมาณ 10 กิโลเมตร หรือวิ่งเข้าแหล่งชุมชน บ้านประชาชน หลบเลี่ยงปืนใหญ่ของไทย และจะกลับเข้ามายิงใหม่ ยิงประมาณ 4-5 ท่อแล้วก็เสร็จถอยกลับไป แล้วย้อนมายิงใหม่ ขึ้นอยู่เทคนิคว่าต้องการทำลายอะไร ส่วนการถอยหนีเพื่อหลบเรดาร์จากปืนใหญ่ไทย แหล่งข่าวทพ2ระบุ แม้ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชา ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าการปฏิบัติการทางทหารจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ เพราะมีปัจจัยภายนอกแทรกซ้อน เช่นกองกำลังกัมพูชา การใช้อาวุธโจมตีฝ่ายไทย แต่ย้ำว่าปฏิบัติการทั้งหมดถูกวางแผนเป็นขั้นตอน ล็อกเป้าโจมตีไว้หมดแล้ว เป็นการทำงานสอดประสานของสามเหล่าทัพ นำไปสู่เป้าหมายของกองทัพบก จะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพ ขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนาน เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเรา
ចុយយៈបងប្អូនអើយ ខ្ទេចកាស៊ីណូឡើងរៀបដល់ដី បាញ់បបុកកម្ទេចឡើងហុយនេះ។ ថៃលេហើយ ថៃលេនៅអ៊ំយើងតន់ចេញនៅស្ងៀមស្ងាត់ ឥឡូវខ្ទេចកាស៊ីណូរៀបដល់ដី។